ขอไม่ตอบแล้วกันครับ ให้ทุกคนตอบให้
อ๋อ ทุกคนน่าจะรู้ครับ
เบบีครับ แน่นอนอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คนเดียวครับ น้องนัทณัฐสิทธิ์ของเราเองนะเยลลี่ คนเดียวครับ นอนเก่งที่สุดน่าเอ็นดู
น้องคนเดียวครับผม
นัดครับ
นัดนอนหลับบ่อยสุดครับ เจอนัดทีไรก็ถ้าไม่ตื่นก็นอนอะครับเอาง่ายๆ
เด็กเล็กก็ต้องนอนครับ save energy ไว้ save แรงไว้ครับ เวลาเข้าซีนจะได้มี energy ขั้นสุดครับ
ผมมั้ง เพราะว่าวันก่อนกินลูกชิ้นทอดไปหกถ้วย
น่าจะเป็นพี่ออฟหรือเปล่าครับผม
พี่ออฟครับ ตรงหน้ามอนิเตอร์ครับจะมีแท่นขนมวางอยู่ มันก็จะแอบมองว่าแบบอยากกินบ้างจังอะไรอย่างเงี้ย
หนูแน่นอนครับผม เรื่องกิน
อันนี้ต้องเป็นตัวเองแล้วล่ะครับ ผมเองครับน้องนิว เกื้อกิรติครับ กินเก่งที่สุดแล้ว
มีสองคนนะครับ ก็จะมีผมเองแล้วก็มีนิวอีกคนครับ
นิวกับติวเตอร์ครับ เจอของกินเฮ้ยอยากกินกินว่างปุ๊บกินกินกินมาเลย มาเต็มที่อะไรเงี้ย ก็เลยกินเยอะ
ไม่มีหรอกครับเขาอยู่กันแบบพี่น้องเขาไม่ค่อยแกล้งกันหรอกเขาอยู่กันแบบว่าสงบสุขจริงๆรักๆ
พี่ออฟ พี่ออฟ
พี่ออฟเหมือนกันครับผม เพราะว่าพี่ออฟเขาจะเขาจะคอยแหย่คอยแกล้งทำให้ happy ขึ้นมาครับผมแฮ่
อย่างเงี้ย
เท่ากันทุกคนนะ มันแล้วแต่วันว่าวันไหนทุกคนแบบมี energy แบบมากน้อยแค่ไหน
พี่ก้าครับ acting coach ของเราเองครับ พี่ก้าเหมือนหน่วย energy เหมือนกันครับ ถ้ามีพี่ก้าทุกคนก็จะไม่มี energy ครับ
ก็มีผมและพี่ซีครับ แล้วก็พี่แม็ก บางทีผมไม่มีเพื่อนเล่นก็จะไปหยอกเล่นกับพี่แม็ก
ครับผมฝากซีรีส์นะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy สนุกไปกับมันนะครับ
แล้วก็ใกล้จะได้รับชมกันแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย